เราต้องยื่นภาษีแบบบุคคลนะครับกลางปีอ่ายื่นแบบไหนยื่นยังไงนะครับแล้ว สวัสดีครับผมพี่เฟรนเทน Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับช่องพี่เฟรนเทน Lazada นะครับกับผมนะครับผมเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนั่นก็คือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada เนี่ยรับรองนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับยังไงเนี่ยฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ตามผมอยู่นะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆที่ขายสินค้าบน Lazada กันอยู่ด้วยนะครับเรื่องราวที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับเป็นเรื่อง การยื่นภาษีแบบบุคคลนะครับของผู้ที่มีรายได้จากการขายสินค้าออนไลน์นะครับหรือการขายบน Lazada นั่นเองนะครับว่าเราเนี่ยจะยื่นยังไงยื่นแบบไหนนะครับและก็ต้องยื่นภายในวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังกันครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมอธิบายนะครับเรื่องการยื่นภาษีบุคคลนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับสำหรับผู้ที่ขายสินค้าออนไลน์นะครับหรือใครก็ตามนะครับที่ขายสินค้าอยู่บน Lazada นะครับจะมาไขข้อข้องใจกันนิดนึงนะครับว่าเมื่อเรายื่นของปี สองห้าหกสอง กันไปแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยของปี สองห้าหกสาม เราจะยื่นอะไรและยื่นยังไงบ้างนะครับเอางี้นะฮะเพื่อนๆนะครับที่มีรายได้นะครับจากการขายของออนไลน์นะครับหรือขายบน Lazada เนี่ยยอดที่ยื่นนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมขออภัยนะอาจจะอธิบายไม่เคลียร์นะครับเรื่องหนึ่งนะฮะนั่นคือยอดที่เอามายื่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอย่างเราขายสินค้าออนไลน์อยู่บน Facebook บนเว็บไซต์นะครับแล้วเราขายในนามบุคคลเนาะในนามบุคคลมีลูกค้านะครับโอนเงินจ่ายเงินมานะครับเราก็ต้องยื่นยอดที่เข้าบัญชีตามนั้นนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเป็น Lazada นะครับเหมือนกันนะครับเราก็ต้องยื่นตามยอดที่ขายได้นะครับซึ่งถ้า Lazada หักอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยอันเนี้ยนะครับเรานะครับเป็นบุคคลธรรมดานะครับเรายื่นแบบเหมานะครับจะต้องใช้ยอดขายเต็มๆเลยนะครับก็คือยอดที่ลูกค้าจ่ายเงินมานั่นเองในการยื่นนะครับคราวนี้ถ้าเราเป็นในนามบุคคลนะครับแต่เราอยากจะเก็บทุกเม็ดอ่านะครับหมายความว่ายื่นตามจริงนะครับแสดงว่าคนที่จะยื่นตามจริงเนี่ยจะต้องมียอดขายเกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีนะครับแล้วก็มีการจดแวตเรียบร้อยอันนี้เราก็อาจจะเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยมายื่นตามจริงได้นะครับซึ่งการยื่นตามจริงเนี่ยจะต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับ มันก็จะมีแบบนี้นะครับในการยื่นภาษีกลางปีนะครับนั่นก็คือนะครับรายได้นะครับที่ได้มาจากการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยนะครับจะต้องยื่นนะครับนับยอดตั้งแต่มกราคมจนถึงมิถุนายนนะครับและในปี สองห้าหกสามเนี่ยจะต้องยื่นภายในวันที่ แปด ตุลาคมอ่านะครับแต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยนะครับเขาจะให้ยื่นภายในประมาณวันที่ สามสิบ กันยานะครับแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเนื่องจากมีสถานการณ์โควิดนะครับจึงทำให้มีการเลื่อนนะครับเพิ่มเข้าไปอีกเป็น แปด ตุลาคมนะครับคราวนี้นะฮะการยื่นภาษีกลางปีนะครับเราจะต้องยื่นเป็นภงดเก้าสิบสี่จะต่างจากการยื่นนะครับแบบประจำปีคือยื่นตอนปลายปีเนี่ยนะครับจะต้องยื่นเป็นภงดเก้าสิบ ทับเก้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งจะต่างกันนะโอเคนะครับคราวนี้เนี่ยมาไล่กันอีกทีนะครับยื่นภาษีกลางปีนะครับเป็นภงดเก้าสิบสี่นะครับแล้วก็ใช้ยอดขายนะครับที่รายรับเข้ามาเนี่ยยอดขายรวมนะครับทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับและนะครับยอดนี้เนี่ยนะครับต้องเป็นยอดพึงประเมินในการยื่นก่อนนะครับผู้ขายสินค้าออนไลน์บน Lazada นะครับทุกคนนะครับจะเป็น สี่สิบ วงเล็บแปดอ่านะครับแต่อาจจะมีบางส่วนนะครับที่อาจจะไปตก สี่สิบ วงเล็บหกนะครับในส่วน สี่สิบ วงเล็บหกเนี่ยก็คือค่าจ้างนะครับสำหรับอ่าฟรีแลนซ์นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของอ่าวิชาชีพเหมาพิเศษนะครับที่เป็นเป็นลักษณะของไม่ใช่เงินเดือนประจำนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับวิธีการยื่นนะครับก็ง่ายๆเลยสำหรับเพื่อนๆที่ยื่นของปี หกสิบสอง ไปแล้วเราก็ล็อกอินเข้าระบบด้วยบัตรประชาชนแล้วก็อ่าเป็นในส่วนของอ่ารหัส user password นะครับที่เราลงทะเบียนไว้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็เลือกเป็นภงดเก้าสิบสี่ นะครับมันจะมี เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เนาะนะครับเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง คือยื่นปลายปีนะครับให้เรายื่นเป็นภงดเก้าสิบสี่นะครับพอเข้ามานะครับถ้าเพื่อนๆเคยยื่นอยู่แล้วอันนี้ไม่ยากเลยนะครับก็เช็คชื่อของเรานะครับว่าถูกต้องนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลนะครับเลือกตามเหมือนที่เรายื่นของปลายปีที่แล้วเลยนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสงสัยนะครับว่าเอ๊ะยื่นยังไงนะครับผมแนะนำว่าการกรอกต่างเนี่ยนะครับย้อนย้อนกลับไปดูคลิปของผมก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้กันแล้วกันนะครับว่าโอเคนะครับวิธีการยื่นใส่ข้อมูลใส่ยังไงนะครับเพราะว่ามันก็จะมีว่าชื่อนะครับที่อยู่นะครับแล้วก็รายได้นะครับแล้วก็มีหักลดหย่อนอะไรบ้างซึ่งการหักลดหย่อนตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นการพึงประเมินประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของยอดจริงนะครับของยอดจริงเลยนะครับ คราวนี้นะครับโดยวิธีการหักส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้มียอดขายถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทหรือไม่สามารถหาเอกสารหาบิลต่างๆเนี่ยมาเก็บเป็นหลักฐานได้นะครับเวลายื่นนะครับจะต้องยื่นแบบเหมานะครับร้อยละหกสิบอ่านะครับร้อยละหกสิบเหมือนเดิมนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้า เราไม่ยื่นนะครับแล้วก็ชำระภาษีนะครับจะมีโทษปรับนะฮะไปเกิน สองพัน บาทนะครับและคิดเงินส่วนเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของภาษีที่ค้างจ่ายรายเดือนนะครับนั่นก็คือจะโดนค่าปรับแล้วก็โดนโดนดอกเบี้ยนะครับถ้าเกิดเราหนีภาษีเนาะนะโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับที่จะไขข้อข้องใจสำหรับเพื่อนๆที่ขายของอยู่บน Lazada นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราขายเนี่ยนะครับถ้าเรามียอดนะครับโดยพึงประเมินเนี่ยต่อปีเนี่ยนะครับน่าจะเกิน หกหมื่น บาทนะครับเราก็ต้องยื่นภาษีนะครับในส่วนของภงด.เก้าสิบสี่นะครับเป็นการยื่นกลางปีนะครับแล้วการยื่นกลางปีนี้เนี่ยนะครับก็คือสามารถยื่นได้ในภงด.สี่คือ สี่สิบวงเล็บห้าถึงสี่สิบวงเล็บแปดนะครับผู้ขาย Lazada จะเป็น สี่สิบวงเล็บแปดเป็นหลักนะครับโดยใช้ยอดที่นะครับเป็นยอดเต็มนะครับจากการที่ลูกค้าจ่ายเงินให้เรานะครับถ้ามีช่องทางอื่นไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับเว็บไซต์ ไลน์ อะไรต่างๆนะที่มีการโอนเข้าบัญชีก็ใช้ยอดนี้เลยเนี่ยก็ใช้ยอดที่ลูกค้าโอนเลยนะครับรวมเข้าไปนะครับไม่ใช่ยอดที่หักนะครับคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมอาจจะอธิบายไม่เคลียร์ตรงประเด็นนี้นะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะฮะก็คือว่าไปได้ข้อมูลมาใหม่นะครับว่าจริงๆแล้วก็ว่าถ้าเป็นบน Lazada เนี่ยนะครับจะเป็นยอดเงินเต็มที่ยังไม่หักอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเป็นบน Facebook นะครับที่เขาโอนเข้าบัญชีมาเนี่ยก็จะใช้ยอดที่โอนเข้าบัญชีเลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะอ่ะโอเคนะครับหากสงสัยหากไม่เข้าใจนะครับยังไงเนี่ยทักมาถามมาได้นะครับหรือว่ามีข้อมูลนะครับลองหาค้นหาใน Google หรือ YouTube ดูอันนี้ไม่ยากเลยนะครับมันจะยากอยู่วิธีการเลือกที่เราว่าเราเลือกยื่นแบบไหนแล้วก็หน้าตาการยื่นเท่านั้นเองนะครับอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับหากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยฝากกดด้านล่างนะครับเป็นการสนับสนุนช่องนะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละหนึ่งแก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งให้ช่องของพี่เฟรนเทเลซาด้าไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับหรือเพจอ่าหรือว่าเป็นเว็บไซต์หรือ ไลน์เนี่ยนะครับยังไงอ่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเท Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเท Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ